จัดการออเดอร์นะคะ เราจะส่งสินค้า เมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อสินค้านะคะ เราจะทำอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นใครไม่มีอย่าลืมไปดาวน์โหลดนะคะ แอป Shopee ค่ะ นี่ค่ะ เราจิ้มไปหนึ่งครั้งที่แอปนะคะ ก็จะเจอหน้าปกติของแอปShopee นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าที่เราสั่งซื้อสินค้าใช่ไหมคะ เราอยากจะไปดูออเดอร์ เราต้องกดคำว่าฉันค่ะ กดคำว่าฉันมันจะไปเจอหน้าร้านค้าของเราที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ ใครยังไม่เปิดร้านค้าก็อย่าลืมไปเปิดร้านค้านะคะ เปิดร้านค้าออนไลน์นะคะ ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ กดคำว่าร้านของฉัน จิ้มเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ มี1ออเดอร์ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ สินค้าที่ต้องจัดส่งค่ะ เรากดเข้าไปดูเลยนะคะ จิ้มเข้าไป1ครั้ง เห็นไหมคะ ก็จะมีลูกค้าสั่งซื้อ เราจะไปดูรายละเอียดของการจัดส่ง ในการจัดส่งเราก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ต้องดูดีๆนะคะว่าลูกค้าเลือกเป็นขนส่งอะไร เราจะได้ไปส่งถูกนะคะ เห็นไหมคะ เคอรี่นะคะ ลูกค้าเลือกการจัดส่งเป็น เคอรี่ค่ะ ตรงนี้แค่สแกนบาร์โค้ดนะคะ เวลาเราไปส่งตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็กดตกลงค่ะ ง่ายมาก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเราจะไปดู สินค้านะคะ ที่เราลงไว้จาก EP 1 นะคะ ถ้าเราต้องการแก้ไขข้อมูลสินค้าใช่ไหมคะ เรากดเข้าไปดูนะคะ สินค้าของฉัน ตรงนี้ค่ะ มีอะไรบ้างที่เราขายเมื่อสักครู่ EP ที่ผ่านมานะคะ EP 1 เราได้เพิ่มสินค้าตัวนี้ไปใช่ไหมคะ ปลาร้าบองตัวนี้ไปนะคะ ทีนี้เราต้องการจะแก้ไขข้อมูลต่างๆนะคะ เราแก้ไขได้ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ เราจะแก้ไขราคานะคะ และคลังหมายถึงจำนวนสินค้านะคะ ที่เรามีอยู่นะคะ ที่เรา ขายนะคะ กดตรงนี้ค่ะ นี่คะ ราคา สมมุติเราจะแก้ไขจากราคา 90 บาทนะคะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เราเปลี่ยนเป็นราคา 70 ใช่ไหมคะ หรือคลังเราอาจจะมี ขายหน้าร้านด้วย หรือว่าสินค้าเราน้อยลง สมมุติเราเหลือสัก 50 ใช่ไหมคะ สินค้าในคลังคงเหลือ กดละเสร็จ กดคำว่าเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปกดตรงคำว่าอัปเดต นี่ค่ะ อัปเดต นี่ค่ะ สินค้าเห็นไหมคะ เมื่อสักครู่เป็น 90 ตอนนี้เปลี่ยนเป็นราคา 70 บาทเรียบร้อยแล้วค่ะ เราดูอีกทีนะคะ สมมุติตรงนี้เมื่อสักครู่กดโปรโมทไปนะคะ ให้เราโปรโมทสินค้าฟรีด้วยนะคะ ตรงนี้กดไปแล้วนะคะ มีบอกเวลา ที่เหลืออยู่นะคะ ว่าโปรโมทได้กี่นาที ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการใช่ไหมคะ เราไปดูหน้าจอของ ที่ไปอยู่ในร้านค้าของเราจะเป็นอย่างไร จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ปลาร้าบองสุกขนาด 300 กรัม จำนวน 1 กระปุก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่เราทำให้ดูนะคะ เห็นไหมคะเขาจะบอกว่าขายได้แล้วกี่ชิ้นตรงนี้มีคะแนนให้ด้วยนะคะเราจะไปที่ร้านค้าเหมือนที่เราไปซื้อของเห็นไหมคะในร้านนี้สินค้าขายได้แล้วนะคะทุกคนดูนะคะ เห็นไหมคะที่มีดาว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 นะคะขายได้แล้วค่ะ กดออกนะคะ เราจะไปดู ถ้าแก้ไขอะไรได้อีกมีโปรโมทนะคะ มี3อย่างนะคะที่แก้ไขได้มีราคาและคลังค่ะมีลบสินค้าตัวนี้ก็ได้นะคะมีโปรโมทก็ได้ค่ะแต่ถ้าเราจะแก้ไขรายละเอียดของ สินค้าใช่ไหมคะข้อมูลอันอื่นกดตรงคำว่าแก้ไขค่ะเห็นไหมคะเพิ่มรูปภาพก็เพิ่มตรงนี้ค่ะทุกคนเพิ่มได้เลย จะเปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะเพิ่มรายละเอียด จะเปลี่ยนชื่อสินค้าเพิ่มชื่อสินค้าหรือจะ เนี่ยค่ะรายละเอียดสินค้าเพิ่มใส่ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะหมวดหมู่เห็นไหมคะทุกคนแบรนด์ต้องเป็น no brand นะคะของดิฉันเป็นเลือกเป็น no brand เห็นไหมคะราคา ขายส่งมีไหมถ้ามีก็ใส่ไปได้นะคะค่าจัดส่ง นะคะ อัปเดตไม่มี นะคะ ทีนี้ถ้าเรา นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการให้ ลูกค้าเห็นสินค้าตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็กดตรงคำว่า นี่เลยค่ะทุกคน ไม่แสดงค่ะไม่แสดงกดจิ้มลงไปเลยค่ะ1ครั้งเห็นไหมคะหน้าจอก็จะขึ้นว่ายืนยันการไม่แสดงสินค้าหรือไม่ยกเลิกหรือยืนยันเรากดยืนยันไปเลยค่ะ เห็นไหมคะไม่แสดงก็จะมาอยู่ในนี้แล้วค่ะ ในนี้หน้าด้านบนสุดนะคะแถบด้านบนสุดนี้นะคะนี่ค่ะไม่แสดงเห็นไหมคะทุกคน ไม่แสดงเห็นไหมคะ ขยับไปนิดนึงตรงนี้ค่ะกดเข้าไปดูค่ะสินค้า ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าเรา หรือถ้าเราเปลี่ยนใจนะคะจะลงขายสินค้าตามเดิมเราก็แค่กดตรงนี้ค่ะลงขายนี่ค่ะกดจิ้มเข้าไปเลยค่ะ ก็กดยืนยันค่ะ เห็นไหมคะตรงคำว่าไม่แสดงนี่ก็จะหายไปแต่สินค้าก็จะมาอยู่ในสินค้าที่เราขายอยู่เนี่ยค่ะก็จะกลับมาแล้วนะคะ แต่ถ้า เราต้องการลบ สินค้าตัวนี้ออกใช่ไหมคะ ก็กดตรงนี้เลยค่ะเราก็กดลบได้เลย นะคะ นะคะเดี๋ยวลบลองลบนะคะลบเพราะตัวนี้จริงๆแล้วก็มีอยู่แล้วนะคะเห็นไหมคะลบเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือถ้าสินค้าที่มันหมดแล้วใช่ไหมคะข้างบนเนี่ยนะคะสินค้าหมดเราจะนำกลับมาขายเหมือนเดิมถ้าเรามีสินค้าแล้วใช่ไหมคะสินค้าเราพร้อมขายเรากดเลยค่ะทุกคน ค่ะ อันนี้เป็นสินค้าหมดใช่ไหมคะ เราต้องไปแก้ไขตัวนี้ค่ะ ราคาและคลัง เราจะแก้ไขราคานะคะ เพราะราคาตัวนี้นะคะ สินค้า ขายส่ง ขายไม่ใช่ขายส่งคือว่าราคาสูงขึ้นนะคะ เราก็ใส่เข้าไป นี่นะคะจำนวนคลัง 50นะคะ อันนี้จะพร้อมขายนะคะ เรากดตรงนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็กดนี่ค่ะ อัปเดตสินค้าตัวนี้ค่ะ ว่ามีพร้อมขาย เห็นไหมคะ มาแล้วค่ะ แบตเตอรี่ต่ำค่ะทุกคน เราไปดูอีกครั้ง เรากดตัวนี้ สินค้าเราพร้อมขายหรือยังเอ่ย เราไปดูว่ามีหรือยัง